โอเคครับกลับมาพบกันอีกครั้งนะครับสำหรับการรีวิวเกมสล็อตครับ วันนี้เป็นการรีวิวเกม Cash Patrol ครับ สล็อตใหม่ล่าสุดจากค่าย PP ครับ Pragmatic Play สัญลักษณ์ในเกมนะครับตัวรูปรถครับจะจ่ายแพงที่สุด ตัว Q และตัว J และตัว K น่าจะเป็นตัวหนังสือทั้งหมดนะครับ A K Q J ก็จะจ่ายน้อยที่สุดนะครับในเกมนี้ Y ก็จะเป็นสีทองแบบนี้ครับ แถมทุกสัญลักษณ์ครับยกเว้นสัญลักษณ์โบนัส scatter ส่วนตัว scatter ก็จะเป็นรูป คล้ายๆไฟฉุกเฉินนะครับ ได้3ตัวก็จะได้โบนัส free spin 8 ครั้งครับ สัญลักษณ์ money ก็จะเป็นรูปเนี่ยครับ น่าจะเป็นโจรใส่หมวกนะเพื่อนๆส่วนสัญลักษณ์ collect ต่างๆนะครับก็จะมีทั้งหมดประมาณ5สัญลักษณ์นะครับเดี๋ยวเรามาดูกันในเกมครับว่าเป็นยังไงครับ ทุนมา ประมาณ 58,000 ครับ bet ที่250นะเพื่อนมา เกมเกี่ยวกับการปล้นนะครับ PP ออกเกมใหม่บ่อยมากนะเพื่อนช่วงนี้ โอ้โหได้มา 15,000 ครับ ตัวนี้ครับตำรวจผู้หญิงครับสัญลักษณ์ก็คือ ได้คูณ3นะครับ จากสัญลักษณ์ ตรงนี้ครับตรงกลางเนี่ย 15,000 บวกมาแล้ว 15,000 นะเพื่อน เปิดมาสวยนะ แตกมาก่อนเลย 15,000 ครับ scatter ขาด1ตัว สัญลักษณ์ collect สามานะ สัญลักษณ์ในช่องที่5เนี่ยครับ ต้องมาพร้อมกับ เนี่ยนะครับสัญลักษณ์แบบนี้นะ ต้องมาพร้อมกับสัญลักษณ์ ช่องที่5นะครับ เนี่ยตัวนี้ครับเราถึงจะได้รางวัลนะครับ เสียดายไม่มี ตัวสัญลักษณ์รางวัลพิเศษในช่อง5นะครับ โห วาย เสียดายนะมีแต่ตัวถูกๆครับได้มา 1,200 แบบนี้ลุ้น scatter โอ้โหทำ วิบวับวิบวับมาครับ โบนัสมาเร็วจัดครับ ได้ตัว J ด้วยนะมา 1,250 โอเคเข้าโบนัสเร็วมากเลยนะ8 free spin ครับ สัญลักษณ์ช่องที่5ไม่มานะ โอเคแบบนี้250โอ้โหได้แค่1,000เอง เหลืออีก5หมุนนะรวมหมุนนี้ด้วยนะครับ โอ้โหคอลเลกอุตส่าห์มา โอเคได้มา1,250ครับ วายสวยครับบวกมาอีก 4,500 นะ ครั้งสุดท้ายโอเค จัดไปดีจัดไปดีเพื่อน ของจริงเกมใหม่ PP ครับ Cash Patrol ครับ บวกมาอีก 12,250 นะครับ มีรางวัลพิเศษอีกด้วยนะเนี่ย โอ้โห อะไรจะแจกขนาดนั้นเนี่ย โอ้โหไม่ได้นะครับ8 free spin เราได้มา 14,000 ประมาณนี้นะเพื่อนโอ้โหหมุนไปไม่ถึง40ครั้งนะครับเข้าโบนัสเรียบร้อยนะครับ ค้างไอ้เหี้ย ก็น่าจะประมาณนี้นะเพื่อนสำหรับการรีวิวเกม Cash Patrol ครับ สล็อตใหม่ล่าสุดจากค่าย PP นะเพื่อนบวกมาประมาณ 10,000 นะครับโดยการเข้าโบนัสนะครับ ถ้าเพื่อนสนใจก็คลิกสมัครได้เลยนะที่ลิงก์ในคอมเมนต์นะ เดี๋ยวเรามาดูครับบวกเท่าไหร่นะ โอ้โหไม่ใช่บวกหมื่นดิเพื่อนๆ ทุนเรา 58,000 ได้มา 83,000 นะครับ ประมาณ 25,000 นะ ใครสนใจเกมใหม่ๆสนุกๆแบบนี้ครับคลิกสมัครครับลิงก์ด้านล่างครับในคอมเมนต์ ไว้กลับมาพบกันใหม่โอกาสหน้าครับวันนี้ขอตัวแล้วนะครับสวัสดีครับ